ขณะที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะสามารถที่จะยึดโคเคนเกรด เอ ที่ซุกไว้ในกระเป๋านักเรียนเสื้อผ้าไหมรวมทั้งกัญชาและยาบ้าอีกจำนวนมากเตรียมส่งต่อไปยังประเทศที่สามค่ะ ที่ฐานปฏิบัติการฐานพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หก อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬพลตรีบุญศิลป์พาดกลางผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพลตำรวจตรีสมศักดิ์คงไพบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงผลการตรวจยึดโคเคนจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ขออภัยค่ะจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทที่ซุกซ่อนมาในรูปแบบของสินค้าเสื้อผ้าไหมและก็กระเป๋านักเรียนที่ลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่จะส่งต่อไปยังประเทศที่สามนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังยึดยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย เม็ดแล้วก็กัญชาแห้งอัดแท่งอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมโดยโคเคนที่ยึดครั้งนี้นะคะเป็นโคเคนบริสุทธิ์ก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ยึดได้ในพื้นที่ชายแดนภาคอีสานซึ่งขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติได้ลักลอบนำเข้าด้วยการบรรจุในเสื้อผ้าไหมรวมทั้งกระเป๋านักเรียนเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่โดยถุงพลาสติกที่บรรจุโคเคนนะคะมีการพิมพ์ข้อความภาษาอังกฤษแสดงถึงที่อยู่ผู้รับอยู่ที่ประเทศอิสราเอลแล้วก็ประเทศออสเตรเลียทางนี้เจ้าหน้าที่จะได้เพิ่มมาตรการคุมเข้มตามแนวชายแดนเพราะว่าโคเคนที่ยึดได้จะถูกส่งต่อไปประเทศที่สามทั้งหมดจึงเป็นสัญญาณที่บ่งชี้นะคะว่าขณะนี้ขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติได้ใช้ประเทศไทยเป็นโลจิสติกเพื่อส่งยาเสพติดไปยังประเทศที่สามต่อไปค่ะ